ส่วนมือหวยสิออกนะครับ ก็ได้สรุปให้ ที่จริงงวดนี้นี่
มีจักหาง
น้อยก็งวดที่แล้วเจ็ดหางงวดนี้
เดี๋ยว
สิบหาง งวดที่แล้วสิบหาง
วันวันที่แล้วเพิ่นให้มาสิบหาง
แมน
แต่ว่าสองหนึ่งน่ะตรงๆ
ตรงตรง
แปดสามเป็นตัวกลับ
แปดสามเป็นตัวกลับครับ
แต่ว่างวดนี้พิเศษจักหางก็จ้ะ
งวดนี้เป็นเลขเจ็ดหางครับ
โอ้หน่อย
อ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ๆจ้าลุงสอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันบ่ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ สองหนึ่ง แปดสามแต่มันออกตัวกลับตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งออกตรงเลยสองหนึ่งนะครับเนี่ยเอาเบิ่งสถิติไปก่อนครับพี่น้อง
เป็น
เบิ่งสถิติเก่า
ครับก่อนที่เข้าสู่ ตัวเลขสำหรับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาครับ สถิติงวดที่ผ่านมาครับ
สถิติเก่า
เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ
เข้าบนล่าง
เลขรับมีที่มาหรือเลขมีที่มานะครับเมื่อนั้นโทรเพิ่นโทรมาให้ด่วนเมื่อหวยสิออกนะครับ ก็ได้สรุปให้
ค่ะ
พอดีให้พ่อใหญ่ปีชาให้เป็นผู้พรีเซนเตอร์ให้พี่น้องบางท่านก็บอกว่าอัน ตามพ่อปีชาให้แนวว่าซั่น
อืม
<laughs>
ก็คือ
บ่แม่นบ่แม่นของพ่อปีจ้า
เป็นลับมีที่มาเพิ่นโทรมาหาพศโดยตรงเนาะค่ะ
ครับ ครับของพศโดยตรงนั่นล่ะก็เคยออกมาหลายเที่ยว มันบ่เข้าอยู่ช่วงหนึ่งก็เลย
เพิ่นเลยพัก
พักพักมือเมื่อเลขสิออกเพิ่นมาโทรมาให้นะ
ค่ะ
ด่วนๆเลย
ค่ะ
โทรมาด่วน
เอาจับนั่น
มา ให้เมื่อวันที่
จับให้นี่
สิบหกอ่าเมื่อวันที่สิบหกเลย
สิบหกเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็
เนาะ
ก็เลยมีแต่ทางช่องของพศเนาะค่ะได้ได้ออก
ครับครับสรุปมือนั้นสรุป
ได้ออกให้เอฟ ซี เบิ่ง
แมน
เป็นสรุป
เป็นสรุปพอดี
แต่ว่า เมื่อนั้นก็เล่นเมื่อเมื่อวันที่สิบหก กาดลุงสอก็ได้สรุปว่าอาจารย์ได้สำนักได้เข่าเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เห็นหลายเพิ่นก็บอกให้ตามต่อตามต่อให้แน่
ครับ
เนาะค่ะรับมีที่มานะคะ
ครับ
มื้อนี้ก็เลยสิมาถามพศว่า เพิ่นได้ติดต่อกับเพิ่นไปเพิ่นนั่น ว่าจังไดสำหรับแนวทางเพิ่นสิให้ต่องวดเลยบ่หรือว่าเพิ่นให้รอมื้อวันที่หนึ่งธันวาคมหรือจังไดจ้ะ
ครับก็พอดีถือว่าเป็นโชคดีครับ เพิ่นก็โทรมาด่วนเทื่อนพ่อเลขเขานะครับ
อ๋อเพิ่นโทรมาเลย
เพิ่นโทรมาเลยว่าโอ้ว่าซั่นงวดนี้สิปล่อยเร็วอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่าสิให้เร็วอยู่เฮ็ดไว้แล้วว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลย เป็นโอกาสดีของพี่น้องเฮาเนาะ
ค่ะ
ที่สิได้เบิ่งว่า ตัวเลขแนวทางมันมีมีจักคู่จักหางนะครับ อันนี้ก็เฮาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เป็นแนวทางเอาเป็น
แต่ ช่วงใดที่มันหลุดเพิ่นก็พักให้อยู่
แมนเพิ่นก็พัก เฮาก็พักคือกันเพราะมันบ่เข้าเนาะ
ค่ะ
พอมันเข้าเพิ่นก็เลยอยากให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับ หลายๆอาจารย์เบิ่งเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก็บางคนเพิ่นก็ว่าเลขหลายโตหลายหาง
ครับ
ก็บ่เป็นหยังก็ให้ไปเบิ่งเอา ไปเบิ่งใส่เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เนาะค่ะ
ครับ แมน
แต่ถ้าเบิ่งดีๆ สังเกตดีๆ มันก็บ่หลาย
บ่หลายเป็นเลข
แต่ส่วนมากเข้าบนล่าง แต่สิเข้าโตกลับโตตรง
ครับ ครับส่วนมากมันสิมาบนรางขันมาแต่
ค่ะ
แรกๆเพิ่นให้มาคือกัน
ตะกี้สถิติที่ผ่านมาตะกี้
เขา เขาบนรางมาสามงวดนะติดกันเลย
ค่ะ
ช่วงนั้นนะ
แต่สถิติของมันก็คือจะมีบ่ล่างตรงๆก็สิเป็นบนตรงๆ
ครับก็สิเป็นตัวกลับแน่
แต่ว่ามันสิมีกลับกับตรงแม่นบ่ค่ะ
ครับไม่กลับนํครับ ไม่กลับกับตรงครับ พูดถึงว่าตัวเลขเพิ่นนี่ ก็คักอยู่ นะบางทีมันสิมาตรงเป็นส่วนมากนะครับ
ค่ะ ส่วนมากคันตามสถิติเพิ่นให้มามันก็สิออกตัวตรงเลยแม่นบ่ค่ะ
นะ แมนมาตรง มาตรง มันหลายหางแต่ คันไปแยกบนล่างมันก็ แยกยากเนาะของเฮาบ่ฮู้มันสิออกตัวใดจังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้รวมๆกันมาเลย
แล้วก็ต้องกลับไปนำ
แมน
มันจั่งจะชัวร์เนาะค่ะ
แมน เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะตัวเลขเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะ อ่านให้ฟังก่อนเนาะมันจังสิ
ค่ะ ให้ เอฟ ซี จดไปนำ
ครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี กับที่จริงงวดนี้นี่
มีจักหาง
น้อยกว่างวดที่แล้วเจ็ดหางงวดนี้
อืมงวดงวดที่แล้วแปดหาง
อืม งวดที่แล้วแปดงวดนี้ นี่งวดที่แล้ว
แปดหาง
แปดหางว่าสิบหางแล้ว
แปดหาง
แปดหางว่าสิบหาง งวดที่แล้วสิบหาง
งวดงวดที่แล้วเพิ่นให้มาสิบหาง
แมน
แต่ว่าสองหนึ่งน่ะตรงๆ
ตรงตรง
แปดสามเป็นตัวกลับ
แปดสามเป็นตัวกลับครับ
แต่ว่างวดนี้พิเศษจักหางก็จ้ะ
งวดนี้เป็นเลขเจ็ดหางครับ
โอ้
อ่า
น้อยๆ
เจ็ดหางแล้วก็ เอาเอาเลขวิ่งก็เนาะ
โอ้เพิ่นให้เลขวิ่งมานำ
อืมให้เลขวิ่งมาพร้อม
จ้า
เด่นแปดนะครับเด่นแปดงวดนี้เด่นแปด วิ่งแปดนะครับ ตัวร่องก็มีสี่ครับ เด่นแปดรองสี่ครับเลขที่เพิ่นให้มาครับ ก็ถือว่า แปดอาจสิไม่ก็ได้งวดนี้ก็ได้ ถือว่าเด็ดอยู่เลขเพิ่นก็ได้ โอ้คันมันออกมือว่านเอาไปวิ่งนั่นได้โรเด้เนี่ยเนาะ โอเค วิ่งแปดรองสี่นะครับจับคู่ครับพี่น้องเตรียมจดเลยเด้อครับจับคู่ สี่หก หกแปด แปดศูนย์ สามสี่ สองสี่ หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสี่ ขีดเส้นใต้หรือเด่นให้ที่หนึ่งแปดนะครับ
โตเพิ่นเด่นให้
ตัวเพิ่นเด่นให้เด่นให้หางเดียวนะครับหนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่ง คือ เลขออกกำลังกายพี่น้องครับ แปดนะครับเลขเด่นเลขวิ่ง วิ่งแปดรองสี่ เลขก็บ่หลายหางหรอกเจ็ดหางนี่ถือว่าบ่หลายปกติ
ค่ะ
ส่วนมากหลายๆอาจารย์เพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับ เอาทวนอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
จับคู่นะครับ สี่หก หกแปด แปดศูนย์ สามสี่ สองสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสี่ เน้นไปที่หนึ่งแปดนะครับ
ตัวเน้นเพิ่นหนึ่งแปดเนาะค่ะ
ลอง แมนตัวเน้นคือหนึ่งแปดครับ
เน้นให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับเน้นให้เม็ดเดียวหนึ่งแปด
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นจดบ่ทันให้เพิ่นเบิ่งตัวเลขจักหน่อยนึงเนาะค่ะเบิ่งโดนบ่ได้นะคะ
อืม อ่ะ เอาเบิ่งแวบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็จังคุยกันไปอีกนะครับสักพักหนึ่ง ขอเวลาบ่โดนหรอกพี่น้องบ่เกินสิบนาทีนะ
อ่ะ
เอาเอาทางนี้ก่อน
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะ ชัดเจนบ่ค่ะ เอฟ ซี
อ่ะ ครับเอาไปยังสี่เนาะบานนี้เนาะทางนี้ครับ แต่ว่าเฮาก็เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆจานเบิ่งเพราะว่ากับมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะสิบเก้า
มีเวลาเนาะค่ะ
มีเวลาอีกเยอะครับ มีเวลาอีก
แล้วตัวเลขแนวทางของเพิ่นนี่มีมีเปลี่ยนมาจากเมื่อเมื่อเลขออก
บ่มีเปลี่ยน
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 ก็คือให้ชุดนี้แล้วก็ให้เลย
คือ คือให้แล้วให้เลยครับ
บ่เพิ่มบ่ลด
ไม่มีเปลี่ยนไม่มีเพิ่มไม่มีลดครับเพราะมันเป็นชุดตายตัวเลย
ค่ะ ก็ให้
นอกจากว่าผู้ใดสิมี เลขเลข เลขคิดว่าสิบ่ออกนะมาตัดเอาเองก็ได้นะครับ
อ๋อกับ
ครับถ้าผู้ใด
ก็เว้าง่ายๆคันผู้ใดมีชุดดับเนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นเก่ง
ครับมีชุดครับ ครับเพิ่นเก่งนะครับ
ว่าดับเอาอยู่นี่เพิ่นก็สิมาตัดออกเอา
ครับถ้ามีชุดเก่งพูดถึงว่ามีชุดเก่งมันไว้เอามาตัดได้นะครับ
ค่ะ นั่นก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะมาไปเปรียบเทียบใส่กัน
เฮา ครับเฮาอนุญาตให้เพิ่นเฮ็ดได้ของเฮานี่บ่ได้ไอ้
ค่ะ
อ่าจำกัดมันไปแล้วแต่พี่น้องสิเอาไปพิจารณาจังใดนะครับ
ค่ะ เอาไปเปรียบเทียบใส่กันเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับแต่เลขเด่นเฮาก็มีแปดมีสี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องคันมีตัวเด็ดๆเอาไปจับใส่ก็ได้นะครับ
อ๋อแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับเฮาก็บ่ได้คิดว่าของเฮามันสิมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะตัวเลขมีเขามีหลุด
ค่ะ
ทางช่องหรือทีมงานนี่ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ เฮาก็พิจารณาเอา เลขบ่หลายหางดอกเจ็ดหางไปกลับสิบสี่นี่ถือว่าปกติ
เพราะว่าตามสถิติที่ผ่านมาส่วนมากมันก็มาบนล่างมันก็มันก็
ปกติซ้ำนี่ แมนมันก็พูดถึงว่าคุ้ม
น่าจ้ะน่าลงทุน
น่าลงทุนอยู่ครับ
ค่ะ
วันนี้บ่แน่เด้ออาจสิมาบน
แล้วก็บ่มีมาเพิ่มเติม
บ่มีเพิ่ม
ค่ะ
และไม่มีเปลี่ยน
บ่มีเพิ่มบ่มีลดก็คือคงที่ให้แล้วให้เลย
โค้งที่ให้แล้วให้เลยครับ
ค่ะ
บ่มีว่าโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณลุงสอนหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ รับมีที่มาแนวทางดีๆ มาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ